สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้อากาศดีจ้าอากาศดี ทั้งอาทิตย์เลยเนาะจ้าเนาะ ก็อยู่ในช่วงเคอร์ฟิวเนาะจ้าเนาะช่วงที่นั้นรัฐบาลสวิตประกาศว่าผู้คนห้ามออกนอกบ้านนะจ้าเนาะให้ออกได้เฉพาะคนที่จำเป็นต้องออกหรือว่าคนที่ออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำเท่านั้นเนาะจ้าเนาะแล้วก็คนที่อายุมากกว่า65ปีห้ามออกนอกบ้านนะจ้าเนาะเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ถ้าสมมุติว่าติดเชื้อแล้ว ก็อันตรายถึงชีวิตเนาะจ้าเนาะประกาศเคอร์ฟิวก็คือว่าห้ามคนชุมนุมกันเกิน5คนเนาะจ้ะเนาะค่ะชุมนุมกันหรือว่า อยู่ร่วมกลุ่มกันเกิน5คนก็ตำรวจสิจับเนาะจ้ะเนาะตำรวจสิจับแล้วก็สิปรับเงินเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้คนก็อยู่ห่างๆกันนิดก็บ่ได้ไปไสจ้ะก็อยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านเนาะทุกคนเขาพยายามรณรงค์ให้อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะเพื่อบ่ให้เชื้อมันแพร่กระจายออกไปตอนนี้สวิตมีคนติดเชื้อ 5,000 กว่าแล้วพี่น้องไปเร็วแฮงพุ่งเร็วแฮงเนาะจ้ะเนาะทางที่ดีก็ รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมนะจ๊ะเนาะบ่ออกไป รับเชื้อเพิ่มบ่ออกไปแพร่เชื้อเพิ่มนะจ๊ะเนาะมื้อนี้นิดก็เลยสิพาพี่น้องมาปลูกผักจ้าก็จังที่ฮู้ นิดปลูกผักมาทุกปีนะจ๊ะเนาะปีนี้เป็นปีที่5แล้วที่ปลูกผัก ก็เลยได้ข้อคิดว่า บ่ต้องปลูกหลายเนาะจ๊ะเนาะเพราะทุกปีนิดปลูกหลายแฮงแล้วก็แทบสิบ่มีหม่องย่างเลยเนาะจ๊ะเนาะเต็มไปเบิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วงซัมเมอร์นี่นิดสิกลับไทยทุกปีกลับไทย2เดือนเนาะจ๊ะเนาะก็บ่มีผู้ใดมาหดให้บางครั้งก็ยากลำบากหมู่พวกเขาต้องมาหดให้เนาะจ๊ะเนาะ ก็เลยว่าปีนี้สิปลูกน้อยลงก็พาพี่น้องมาจ้ะมานั่นเพาะเม็ดผักกันมื้อนี้ อันนี้นั่นช่วงนี้สิเป็นนั่น กึ่งระหว่างยังหนาวๆร้อนๆเนาะจ้ะเนาะบ่ทันร้อนเต็มที่ก็คือว่าบางมื้อยังมีอุณหภูมิติดลบอยู่เนาะจ้ะตอนกลางคืน ก็เลย บ่ทันปลูกผักนอกบ้านได้เนาะจ้ะเนาะนิดก็ต้องเพาะผักก่อนจั่งซี้จ้ะเพาะใส่กระถางน้อยไว้จั่งซี้แยกไว้เนาะจ้ะเนาะเพาะจนว่า ประมาณสิ้นเดือนเมษาหรือว่ากลางเดือนพฤษภาแล้วแต่อากาศเนาะจ้ะเนาะจั่งสิเอาออกปลูกข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ เอาออกปลูกลงสวนเนาะจ้ะลงดิน มาเบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งในผัก ตอนนี้ร้านค้านั้นร้านนั้นอุปกรณ์ เกี่ยวกับพวกสวนอุปกรณ์ก่อสร้างก็คือปิดเบิดเนาะจ้ะเนาะยังโชคดีที่นิดยังมีดินอยู่มีในผัก ที่เตรียมมาเนาะจ้ะเนาะก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเพาะ มื้อนี้นั่น ที่แม่ก็ตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่ก็ตัดหญ้าแล้วก็เลยนั่น พากันลงสวนจั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดอยู่ในสวนในเรือนม่อๆแม่ๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซอยกันนี่ ในอันบักฟักเนาะจ้ะเนาะ เอามาจากไทย ในบักฟักนี่สิ บ่ปลูกหลายเนาะจ้ะเนาะปลูกแค่สองต้นก็หลายพอแฮงแล้วจ้ะ สองต้นกันนั้นเพียงพอแล้วนะจ๊ะแต่ว่านี่สิลง2เม็ดเผื่อไว้ถ้ามันบ่เกิดกะ ถ้ามันบ่เกิดในหนึ่งก็ได้สำรองนะจ๊ะเนาะหรือว่าถ้ามันเกิดหลายก็ถอนถิ่มได้นะจ๊ะเนาะ ผักแฟงสองพอจ้ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวหาก่อน ถั่วฝักยาว เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยเรียนอยู่บ้าน นี่ก็ถั่วฝักยาวจ้ะ เดี๋ยวเราก็ลงถั่วฝักยาวปีนี้นี่ก็สิปลูกแค่ สี่ต้นพอจ้ะ นี่เม็ดถั่วฝักยาวจ้ะ ถั่วฝักยาวที่เอามาจากเมืองไทยเนาะในผัก ลงคือเก่าจ้ะ2เม็ดคือกัน ตอนนี้สวิตนี่อากาศอุ่นขึ้นแฮงเนาะจ้ะอย่างเช่นมื้อนี้ก็18-19องศาแล้วจ้ะตอนกลางเว็นนี่เนาะ น้องปันอากาศอุ่นขึ้นแล้วแม่นบ่ครับ
อุ่นขึ้นแล้วครับ
อุ่นขึ้นแล้วเนาะ นี่นะจ้ะถั่วฝักยาว สี่ต้น สี่แล้วก็ฟักแฟงสองนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีถั่วพูนำจ้ะนี่เอามาจากบ้านเฮาถั่วพู นี่ ถั่วพูนี่ก็สิปลูกจัก เอาจัก สองต้นคือกันจ้ะแต่ว่านี่สิลง2เม็ดเพราะว่า เพื่อกันบ่เกิดเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดทั้งสองก็ถอนไปต้นหนึ่ง บ่ปลูกหลายเนาะจ้ะถ้าปลูกหลายก็ เหลืออยากเหลือกินเก็บแจกหมู่แจกพวกเขาเนาะจ้ะเนาะมันหลายแรง ดูแลบ่ไหวมันยากผู้มาหดให้จ้ะยามเจ้าของบ่อยู่ก็ลำบากหมู่พวกเนาะแล้วก็มะระขี้นกเด้อจ้ะ อันนี้อันนั้นนิดบ่กินนะจ๊ะมะระขี้นกมันขมเนาะจ้ะเนาะกินได้แต่ใบมันส่วนมากเด็ดใบไปกินกับส้มตำแต่ว่า อันนั้นหน่วยมันนี่ก็เก็บไปฝากหมู่จ้ะฝากหมู่ฝากพวกฝากพี่ดอกไม้ แม่นบ่ครับน้องปั้น
ครับ
นี่จ้ะใน เม็ดมะระขี้นกนะจ๊ะ นี่จ้ะมะระขี้นก ลงสองคือกันจ้ะพี่น้องนี่ก็ลงสองคือเก่า เพื่อต้นหนึ่งบ่เกิดเนาะจ้ะเนาะเอามั่นใจไว้
เอาตัวไหนตัวนี้
เดี๋ยวเนี่ยมาสิให้น้องปันปลูกนี่ เดี๋ยวให้น้องปันปลูกโหระพาครับ
นี่
นี่ ครับผมอาเทลงเทใส่มือแล้วลูกไปเบิ้งครับ พอแล้ว นี่ย้อนตัวนี้เอาสีแป้งนี่เด้อครับ ย้อนลงเลย
นี่
บ่ต้องหย่อนสูงลูกมันสิกระเด็นไปใส่นี่
นี่ นี่หย่อนคือจั่งเกลือ
บ่เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
โอเค
อ๋อเหี่ยออกข้างนอกครึ่งหนึ่งเด้อจ้ะ
เอามันเป็นเทคนิค
อ๋อมันเป็นเทคนิคค่ะเฮ็ดแบบนี้เกิดดีกว่าเก่าแม่นบ่
ต้องเฮ็ดแบบจั่งซี้แล้วก็มันก็สิเกิดดีโคตรโคตรเลย
ครับผม โอเค
มาหดผัก อ๋อหดหดพี่น้อง
ครับผม หดเลยครับ
หดหลายเลยนะ
ครับหดเปียกๆเลยลูก
ตัวนี้ในมันหายไปนำน้ำตัวนี้ในมันไหลไปนำน้ำเต็มเลย
พอแล้วครับผม ครับผม นี่ตอนนี้น้องปันก็หดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาเข้าบ้านจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอจักหน่อยให้น้ำมันสะเด็ด จักหน่อยแล้วนี่สิย่อเข้าไปในบ้านแล้วสิหาแนวขอบแล้วจ้าเป็นหยังเราต้องขอบเพื่อปิด เพราะว่าอันนั้นตอนนี้อากาศยังมั่นคงที่จังที่นิดบอกไปเนาะจ้าเนาะนี่คือสิหาแนวขอบพลาสติกสีใสเนาะจ้าเนาะขอบข้างบน เพื่อให้แสงเข้าไปได้แต่ว่าให้ความอุ่นอยู่ข้างในถ้าเฮาคุมน่ะ อากาศข้างในน่ะมันก็สิอุ่นเนาะจ้าเนาะมันก็สิอบอุ่นเฮ็ดให้ในผักที่เฮาหย่อนลงไปน่ะ มันสามารถงอกขึ้นได้เร็วขึ้นเนาะจ้าเนาะ น้องปัน happy บ่ครับ
แฮปปี้ครับ
happy คนน้อยเฮ็ดสวนนะจ้าเดี๋ยวพาพี่น้องย้ายไปเบิ่งสวนฝั่งนู้นเลยไปลูกไป
มามา
ไปจ้าพี่น้องมื้อนั้นที่นิด เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะจ้าเนาะที่นิดหว่านผักกัน คะน้ากับกวางตุ้งเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันงอกไป
ปลูก
นี่เด้อจ้าพี่น้อง ผักกวางตุ้ง นี่จ้าขึ้นแล้วนี่
แล้วก็ มะม่วงมีสตรอ
นี่สตรอเบอรี่ผู้ใดเป็นคนปลูกน้องปันนั่นบ่ครับ
ข้าว
อันนี้สตรอเบอรี่น้องปันปลูกตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เนาะจ้าเนาะ ได้กินทุกปีจ้าพี่น้องเดี๋ยวนี่สินั่น อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะตอนที่มัน มีนั่นลูกเนาะจ้าเนาะตอนที่มันติดลูก อันนี้เป็นหอมต้นเนาะจ้าเนาะหอมแบงนี่ปลูกแต่ปีกายเด้อพี่น้องมันหนาวมากมันก็ยุบเนาะจ้าเนาะหนาวมากมันก็ยุบก็ตาย พออากาศอุ่นมากมันก็โป่งขึ้นมาอีกงามๆจ้าพี่น้องมึงเนี่ย
อ๋อนี่
คะน้าขึ้นซ่ากว่ากันจ้ะ กำลังเพิ่งจะเห็นโผล่ขึ้นมาหน่อยเดียว แล้วก็ฝั่งนี้นี่สิว่าเป็นผักบุ้งผักชีจีนแล้วก็ผักชีลาวเนาะจ้าเนาะผักหอมป้อมนะจ้ะเดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันสิได้กินบ่ขึ้น ประมาณ อาทิตย์น่ะจ้ะจั่งสิโผล่ขึ้นมาให้เห็นเนาะ
มะม่วงมึง
เออ ไปพาพี่น้องย่างไปเบิ่งสวนฝั่งนั้นนะ อันนี้เป็นอันนั้น ลูกพรุนนะจ้ะพี่น้อง เป็นต้นลูกพรุนนะจ้ะแต่ว่า นี่จ้ะบ่ทันปลงเนาะกำลังสิปลงใบออกมา นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นใบ เป็นพุ่มดอกไม้จ้านี่ เขาเอิ้นดอกอีหยังสีม่วงๆนะจ้านี่ก็ลืมชื่อ กำลังสิออก นี่จ้ากำลังสิออกดอกเนาะจ้าเนาะ อากาศอุ่นขึ้นหลายจ้าสวิต เดี๋ยวตามน้องปั่นไปเบิ่งสวนฝั่งพุ่นจ้าพี่น้อง
มา เขามาทางนี้
โอ้เขาทางนี้ นี่จ้าสวนอีกฝั่งเนาะ อันนี้นิดขุดเตรียมดินไว้เรียบร้อยนะจ้าเนาะก็เหลือแค่อันใส่ฝุ่นขี้งัวแล้วก็ปลูกได้เลย นี่สิเฮ็ดร่องยางอันใหญ่ขึ้นนะจ้าปีนี้
แบบนี้
ร่องยางใหญ่ขึ้น แล้วก็ร่องผักน้อยๆตรงกลางเนาะจ้านี่บ่ปลูกหลายปีนี้ปกติน่ะปลูกหลายแฮงพี่น้อง แล้วพอผักมันใหญ่มันก็เบียดกันเนาะจ้าเนาะหาหม้องสิย่างก็บ่มี แล้วก็ นี่ก็เป็น ต้นมะกรูดเนาะจ้าเนาะ ปีนี้บ่ได้เอาเข้าบ้านก็ รอเบิ่งว่าเดี๋ยวมันก็โป่งจ้ามันยังเขียวอยู่บ่ทันตายเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องมื้อนี้นิดกับน้องปั่นก็พากันมาปลูกผักเฮ็ดกิจกรรมอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะเป็นช่วงเคอร์ฟิวช่วงที่รัฐบาลประกาศให้ทุกคนอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะก็พาลูกหาหยังเฮ็ดเป็นกิจกรรมที่นั่นได้ประโยชน์แล้วก็เฮ็ดให้บ่เบื่อเนาะจ้าเนาะจั่งใดก็ เฮาก็มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนิดสิอัปเดตว่าผักที่เฮาลงเม็ดมื้อนี้มันใหญ่ไปเนาะจ้าเนาะเพาะรึยังเนาะจ้าเนาะเกิดขึ้นรึยังเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิเป็นคลิปหน้าจ้าพี่น้องมาเบิ่งกันว่านี่สิพาไปเก็บเห็ดหรือสิพาเข้าป่าเฮ็ดอิหยังเนาะจ้าเนาะอาจสิ คลิปหน้านี่อาจสิเป็นคลิปเก็บเห็ดหรือว่าอาจสิไปพาพี่น้องไปเก็บผักกระเทียมป่าหรือว่า ผักเสี้ยนเนาะจ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าพี่น้องกะจังมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งกันว่าแม่นิดกับน้องปันสิเฮ็ดหยังเนาะจ้าเนาะคลิปหน้าเอ้าน้องปันสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนลูกเร็ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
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 ทำไมเฮทาซากุระเซกุระ
ท่าหยัง
เอามือประกบกันแบบนี้ มองให้มันเป็นโค้งแบบนี้เป็นรูปหัวใจ
<chuckles> อืม
เฮ็ดเป็นรูปหัวใจ
<chuckles> เอาจบคลิปทำไม
<laughs>